สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารและสาระที่น่ารู้และเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นช่องทางทาง TikTok นะครับ ชื่อป๋าหนุ่ยทีวีเช่นเดียวกันแล้วก็ทางช่องอีก TikTok อีกช่องหนึ่งก็คือป๋าหนุ่ย TikTok นะครับเอาละฮะวันนี้ที่จะมาคุยถึงค่อนข้างจะซีเรียสกันนิดนึงนะครับหลังจากที่ เขมรเนี่ยพยายามที่จะเคลมเอาตัวปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะครับเป็นของเขานะครับเขาพยายามที่จะบุกขึ้นมาพยายามที่จะใส่ชุดซัมป๊อตเหมือนโบราณโบราณโบราณอะไรของเขานะขึ้นมาร้องเพลงชาติพาเด็กขึ้นมาเอาพระเอาชีขึ้นมา เอาประชาชนพลเรือนขึ้นมานะครับมาร้องเพลงชาติอยู่หลายครั้งแม้กระทั่งขนทหารขึ้นมามาร้องเพลงชาติก็ยังเคยทำมาแล้วนะครับแล้วเขมรนี่นะครับก็มั่นอกมั่นใจนะครับว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยจะต้องเป็นของเขมรอย่างแน่นอนนะครับซึ่งคนไทยเองก็ปฏิเสธความเป็นตาเมือนธมเป็นของเขมรมาตลอดเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเริ่มมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นเริ่มใส่อารมณ์กันมากขึ้นจนกระทั่งนำไปสู่การ นะครับเเขาเรียกว่าไป ไปเปลี่ยนบริบทจากปราสาทตาเมือนธมก็ไปนู่นฮะดอนตนนะฮะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พาไปที่ช่องบงช่องบกคือตอนนี้เขมรนี่มันรวนกันไปหมดเลยนะฮะก็พยายามจะสร้างความวุ่นวายนะครับให้เกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวเพื่อที่จะเป็นชนวนให้กับทางการไทยเนี่ยได้เป็นคนฝ่ายเปิดก่อนอะไรก่อนเสมอแล้วก็จะไปฟ้องต่อนานาชาติว่าประเทศไทยนั้นนะครับรังแกประเทศด้อยพัฒนา อันนี้เขายอมรับของเขาเองและเขาพูดของเขาเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องอะไรครับเขาก็รู้อยู่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีกับศาลโลกซึ่งตรงนี้เขาไม่แคร์เลยนะฮะ เขาไม่แคร์เลย เขาบอกคุณจะเป็นไม่เป็นไม่สนแต่ผมจะไปศาลโลกของผมและวันนี้เขมรพร้อมที่จะไปศาลโลกนะครับข่าวล่าสุดนี่นะครับที่รับรายงานมาก็คือ เขมรได้เตรียมเอกสารหลักฐานพร้อมภาพถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยต่อยื่นศาลโลกเพื่อที่จะชิงเอาปราสาทตาเมือนธมกลับมาเพราะอะไรครับเพราะว่าวันนี้เขมรรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดจะรบกับไทยจริงๆวันนี้เนี่ยเขาสู้เราไม่ได้ ทุกประตูครับเรามี Electric Eye นะครับเรามี Electric Eye สี่สามศูนย์หรือสามสี่ศูนย์เนี่ยซึ่งสามตอนเนี้ยนะครับไอระบบเครื่องบินสอดแนมเนี่ยนะครับที่ชื่อว่า Electric Eye สามสี่ศูนย์เนี่ยหรือสี่สามศูนย์ นะครับวันนี้เขาได้โปรแกรมซอฟต์แวร์ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเจอกันมันคุยกันรู้เรื่องแล้วเพียงแต่เรากดสัญญาณเท่านั้นเองนะครับมันก็จะถูกปล่อยออกไปทั้งระบบนะครับทีนี้การเล็งการยิงการล็อกเป้ามันก็จะสะดวกขึ้นแทนที่เป็นสมัยก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ยิงกันวันนี้แค่กดปุ่มปุ๊บทุกอย่างพร้อมยิงปั๊บเลยนะฮะนับว่าเป็นอาวุธชนิดใหม่ของทางการไทยซึ่งมีอานุภาพนะครับดีมันเป็นระดับต้นๆนะครับในแถบภูมิภาคเอเชียรู้สึกว่าจะมีไทยยังจะมียังจะมีสิงคโปร์ก็ยังจะมีอีกเช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนั้นมันเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่วันนี้มันเปลี่ยนจากช่องบกกลับมาเป็นตาเมือนธมเหมือนเดิมมันสับไปสับมาเขมรเนี่ยนะครับเวลาเราเลี้ยงมันเนี่ยนะฮะเวลามันเดือดร้อนมาเนี่ยดูหน้าตามันเหมือนหมาซื่อๆเลยนะครับเหมือนหมาซื่อๆหมาน่าเห็นใจนะแต่ข้างในมันนะครับลึกล้ำมากนะครับทรยศอัปปีจันไรเนี่ยอยู่ในตัวกันหมดเลยล่าสุด มันเตรียมแผนที่เดิมนะครับหนึ่งต่อสองแสนนะครับเตรียมที่จะไปยื่นศาลโลกถ้าหนึ่งต่อสองแสนนั่นก็หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าตัวปราสาทตาเมือนธมนี่อยู่ในฝั่งมันเลยมันเคยเอาหนึ่งต่อสองแสนมาเล่นพระวิหารเราจนได้มาแล้วมันจะเอาหนึ่งต่อสองแสนมาเล่นปราสาทตาเมือนธมอีกและมันเคยไปเอาของเรามาแล้วด้วยนะครับในเรื่องของแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ฟังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยคนไทยท้อใจเลยครับว่าเอาอีกแล้วเหรอ แล้วสมมติว่าเราไม่ไปศาลโลกอาจจะได้ไหมล่ะถ้าเราไม่ไปศาลโลกเราก็ไม่โดนไม่ใช่เหรอใช่ครับถ้าเราไม่ไปศาลโลกเราก็ไม่โดนนะแต่ความมันมีซ่อนเอาไว้อยู่ตรงนั้นอีกว่าเราดันทะลึ่งไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับมัน ไปทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับมันซึ่งมันก็อ้างว่าก็นี่ไงตอนทำกูก็อ้างว่าหนึ่งต่อสองแสนไงแล้วมึงมาเซ็นทำไมมึงมาทำทำไมอ่ะใช่ไหมเขาก็จะอ้างตรงนี้เป็นข้อต่อสู้ในศาลโลกนะครับจะให้พิจารณาฝ่ายเดียวซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ จากทุกกรณีที่จะถูกยกขึ้นมาสู่ศาล ไอ ซี เจ ได้นี่นะครับมันจะต้องให้คู่ความทั้งคู่เนี่ยยินยอมที่จะนำเรื่องนี้เข้าไปเข้าไปต่อสู้กัน สมมุติว่าทางการไทยไม่ยินยอมนะครับมันก็เล่นประเด็นใหม่ฮะมันบอกไทยไม่ยอมใช่ไหมยังไงเดี๋ยวจะลากไทยมาเองครับท่านมันเอา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เราลงนามไปแล้วเนี่ยนะครับถือว่าเป็นความถือว่าคล้ายๆเป็นกฎหมาย คล้ายๆเป็นสนธิสัญญา ซึ่งเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยผมไม่รู้ว่ารัฐบาลไหนไปทำนะผมไม่อยากพูดนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า คุณเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม โดยไม่ผ่านรัฐสภา พอไม่ผ่านรัฐสภามันก็ใช้งานไม่ได้ไงมันเป็น เอ็ม โอ ยู ก็คือเป็นเรื่องของการพูดคุยระหว่างรัฐกับรัฐเป็นเรื่องการพูดคุยกันระหว่างประเทศไม่ใช่สนธิสัญญาใดๆแต่เขมรจะชี้ไปทางนี้ว่าเป็นสนธิสัญญาที่ทำกันเอาไว้ ซึ่งเขาต้องการลากไทยเข้าไปนั่งอยู่ในศาลโลกด้วยหรือศาล ไอ ซี เจ ตรงนั้นนะ พอถ้าเราเข้าไปนั่งปุ๊บก็เท่ากับว่าเราไปยอมรับอำนาจในการเรียกไปตรงนั้นเลย นะครับแต่ถ้าสมมุติจะต้องไปจริงๆสมมุตินะสมมุติว่าจะต้องไปจริงๆเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับเราเองก็มีวิธีการต่อสู้เช่นเดียวกันอย่างที่ผมเรียนให้ทราบ จำคำพูดผมได้ไหมครับที่ผมบอกว่าฝรั่งเศสล่าสุดได้ทำรายงานเอกสารเรื่องปราสาทพระวิหารส่งให้เขมร และเขมรก็ไปยื่นต่อยูเนสโก แล้วหนึ่งในเอกสารฉบับนั้นที่ไปยื่นต่อยูเนสโกฝรั่งเศสเขียนไว้ว่าไทยกับเขมรเนี่ยนะครับอาศัยเส้นสันปันน้ำเป็นที่แบ่งเขต นี่แหละครับเราจะต้องสู้ประเด็นนี้และเราจะต้องไปเอาเอกสารชิ้นนี้จากยูเนสโกมา เราจะต้องไปเอามาและเราเอานี้มาประกอบและที่สำคัญเราย้ำว่าณปัจจุบันนี้ ตามคำตามเอกสารที่ฝรั่งเศสยื่นให้กับทางเขมรเพื่อไปยื่นต่อยูเนสโกเขาก็ระบุชัดเจนแล้วว่าอาศัยเส้นสันปันน้ำซึ่งถ้าอาศัยเส้นสันปันน้ำนั่นก็หมายความว่า ตัวปราสาทนครตัวปราสาทตาเมืองธมนั้นอยู่ในเขตของฝั่งไทยและที่สำคัญวันนี้เรามีแผนที่นะครับซึ่งทั่วโลกให้การยอมรับเราก็เอาแผนที่เนี่ยเข้าไปให้ศาลโลกพิจารณา นะครับว่าเนี่ยตอนนี้ทั่วโลกเขาใช้แผนที่นี้หมดแล้วแต่เขมรใช้แผนที่เดิมเนี่ยไม่ได้เพราะเนื่องจากเขมรเองก็ยอมรับในกติกาสากลเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนทุกอย่างต้องเป็นกติกาสากลจะเอาแบบเดิมไม่ได้นะครับเราก็สู้กันตรงนี้ได้แต่ถ้าสมมุติเราไม่ไปเลยจะได้ไหมอ่าถ้าเราไม่ไปเลยก็ได้ก็จบอยู่ตรงนั้น ศาลโลกไม่สามารถที่จะออกคำบังคับต่างๆมามายังทางการไทยได้ต่อให้เป็น เอ็ม โอ ยู เราก็มีหนังสือชี้แจงไปที่ศาลโลกได้ว่ามันคือข้อตกลงข้อทำความเข้าใจไม่ถือเป็นกฎหมายของไม่ถือว่าเป็นข้อกฎหมายที่ไทยนั้นได้ถือปฏิบัติก็เท่านั้นเองครับก็ให้มันยื่นไปมันอยากจะทำอะไรให้มันทำไปเราอย่าไปเสียเหลี่ยมมันเท่านั้นยกเว้นไอ้เหลี่ยมจะพาไปเสียเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยกูไม่รู้นะก็ลองดู นะครับ โอกาสที่ไทยจะเสียนะครับปราสาทตาเมือนธมไปผมยังมองไม่เห็นเลย ผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับมันมีสองมันมีสอง choice ให้เราเลือก choice แรกคือไปแล้วยื่นเอกสารแต่ไปยื่นคัดค้านไม่ได้เป็นการยอมรับอำนาจศาล ไอ ซี เจ นะครับเออเราไม่ไม่มีการยอมรับแต่ไปยื่นเอกสารคัดค้านการยื่นคำร้องของฝ่ายเขมรเพื่อเป็นการป้องกันการยื่นฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็ค้านไปแล้วก็ให้เหตุผลไปก็ว่าไปและเราก็ย้ำว่า เอ็ม โอ ยู ไม่ใช่กฎหมายที่ประเทศไทยเนี่ยให้ถือว่าเป็นตัวบทกฎหมายหรือสนธิสัญญาแต่อย่างใดดังนั้นการที่มาชี้แจงนะครับเราเอาเอกสารมาชี้แจงต่อศาล ไอ ซี เจ เนี่ยนะครับมันนั่นไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับอำนาจศาลเพียงแต่เอาเอกสารมาให้ศาลมึงดูเท่านั้นเองแล้วปัจจุบันนี้แผนที่เป็นแบบนี้แล้วก็ของฝรั่งเศสก็บอกแล้วว่าอาศัยเส้นสันปันน้ำเป็นที่แบ่งเขตจบครับเรากลับบ้าน แต่ต้องย้ำนะครับในเอกสารว่าเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกและเราไม่ยินดีที่จะอะไรฮะจะนำเรื่องนี้มาต่อสู้เป็นประเด็นทางทางการเมืองกัน เรายังยืนยันอยู่ว่าปราสาทตาเมือนธมยังคงอยู่ในแผ่นดินของไทยเท่านั้นเองจบครับนั่นคือยื่นเอกสารดูสองคือกูก็นิ่งๆไปเลย กูไม่สนเลยกูนิ่งๆไปเลยมึงอยากจะยื่นยื่นไปศาลโลกเรียกมาก็เรียกไปนั้นศาลโลกหรือศาล ไอ ซี เจ จะวินิจฉัยนะครับแล้วออกคำบังคับมาให้ไทยต้องเลยฮะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลโลกทำไม่ได้แน่นอน อันนี้ผิดระเบียบศาลโลกผิดกฎกติกาสากลเลยนะครับอันนี้ก็คือจบไปแล้วก็เราก็เป็นไงเราก็ตั้งป้อมเตรียมยิงต่อไปไม่สนฮะเราไม่สนต่อไป ก็จะดูนะครับว่าเขมรจะทำยังไงนะครับเอาละครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่น้องพวกเราได้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดป้องต้องการที่จะสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ผ่านตัวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ